สบายดีเจ้า
สบายดี
สบายดี เอื้อยอย่างแนะนำตัวเองแล้ว
เฮาซื้อทองใส
เอื้อยทองใสรหัสสมาชิกอย่างเจ้า
อืม
จื้อบ่ลืมบ่แต่กี้น้องขวัญเขียนไป
โอ้อันน้ำเบิร์ดบอก
เจ้าเบอร์สมาชิกอะ
สบายมาสิของยานี่เพิ่นเขียนเอาก็ได้
หนึ่งสองหนึ่งห้าสี่เนาะวันนี้มาจองว่านชักมดลูกแบบน้ำอ่ะเล่าให้ฟังเราว่ากินเป็นไดพ่อง
หนึ่งสองหนึ่งห้าสี่ กินแล้วมันก็เบาดีสบายโตล้างออกคือมันบ่หนักหน่วง
เจ้า
อืมแต่ก่อนเราบ่ได้กินแล้วมันยักเจ็บแล้วมันปวดฮิตๆกินแล้วมันสบายแล้วมันล้างของเสียในอันก็มดลูกเราออก
เจ้า เจ้า เป็นมุกเป็นมันไม่ยิงเนาะมันตึงมีเหมือนมดอะแล้วก็พวก
แม่น แม่นแหละ
tumor พวกเอ่อ fibroid อย่างนี้เอาออกหมดเลยเนาะ
จ้ะ
กินมากี่ปีแล้วเจ้า
วิกินถึงแล้ว
อันนี้ก็กินสิบกว่าปี
จะมันขาดจะบ่มี
วันนี้มาจอง
เออจองไว้
อยู่ซานเบิร์นพุ่นเนาะซานเบิร์นเป็นไดพ่องบนเนี่ย
เฮา โนเฮาอยู่อันลองบีเดแต่ญาติญาติได้อยู่ซันเบิร์นให้เพิ่นสั่งซื้อนั้นให้เฮานะ
อ๋อ อ๋อนี่ดูเลยมาฮับครัว <laughs> ตะกี้ไปปุละลังหนึ่ง <laughs> เจ้าโอ้เดี๋ยวจะเก็บไว้ฮื้อเนอะเพราะว่าว่านชักมดลูกแบบน้ำคือเมื่อเจ้าเนี่ยคือกินแบบแคปซูลสองเม็ดเช้ามานี่กินแคปซูลสองเม็ดถ้าอายุเกินห้าสิบนะถ้าอายุไปถึงห้าสิบมันต้องกินขนาดนั้น เลือกเอาได้ แต่ถ้าเกิดว่าเฮาอายุเกินห้าสิบนี่เฮาฮอร์โมนไม่ยิงเฮามามีแล้วไงเฮาต้องเติมเมื่อเช้าสองเม็ดแล้วก็ก่อนนอนอ่ะกินเป็นแบบน้ำเอ้ยกินสามสิบซีซีมีจอกไปฮื้อเนาะ
อ่าฮะ
เออมีจอกฮื้อ
เฮาชอบกินน้ำเด้
เอามากินน้ำหมอแก้มก็กินกินคือกันนั่นแหละกินมา
เออน้ำ เออกินน้ำมันเร็วดี
<laughs> มันปืดเลยเนาะมาถึงห้านาทีเนาะ
เออมันแซ่บอ่าฮะแล้วก็มันแล่นคือก็มันเฮ็ดงานเร็วกว่ายาเม็ดหั่นนะเฮาว่านะ
แล้ว แม่นแม่นเจ้า แม่น
สมัครชอบกินเอ่ออินทลาล้างยาล้างตับค่อยสอบ
อ๋อล้างตับเจ้า
ล้างตับก็ดีอันแล้วก็อันว่านชักมดลูกก็ดีแล้วก็คอลลาเจน
เจ้า อ๋อคอลลาเจนนี่ต้องกินเนาะ
เออค่ะบ่ได้กินถึงเลยเด้ค่ะ
ผิวพรรณ อ๋อบ่มาเอานี่ดอก
โอ้
อันนี้ทรีคิงล่ะ
บ่คอลลาเจนอยู่ตารางพุ่นนะคอลลาเจนตั้งเจ็ดขวด
อ๋อคอลลาเจน อันนี้เลย นี่รุ่นใหม่เขาเปลี่ยนเม็ดที่มันเพิ่มเข้าไป นี่นะเจ้าคอลลาเจนของหมอแก้มหอมนี่แหละ
นะ อันนี้ตั้งก้อนเขา
แปลงกินคนเดียวเนี่ยแหละ
เขาแบ่งอ่ะบางคนได้บางทีเขาก็เก็บส่วนมากเขากินตัวเองถ้าคนที่ว่าโอ้เขาบ่สบายเขาก็แจกเขา
อ๋อเจ้า
ปันเขากินไป
การฮื้อที่ดีสุดคือการฮื้อสุขภาพเจ้าเจ้า
อืม
เดี๋ยวถ้ายามาแล้วเดี๋ยวจะเอิ้นไปหาเด้อ เพราะว่ามดลูกน้ำนี่มันขวดหนึ่งเกือบกิโล
แม่ แม่
เจ้ามันก็เลยแบบต้องส่งมาเป็นเทื่อเป็นเทื่อถ้าจองก็จะได้ก่อน ถ้าบ่จองนี่จะไม่ได้
special เขาแหละเขาจองแหละ
เจ้าจองไว้เดี๋ยวแถมสักสามสี่มื้อมาเดี๋ยวจะเฝ้าโทรไปเด้อ
เอามาละ
เจ้าขับรถมาดนบ่เจ้าเนี่ย
บ่บ่ครึ่งชั่วโมง
ลองเบียดน้อยเดียวเนาะ
เออบ้านเอื้อยเขาอยู่ไกลๆนี่เขาก็จะเอายาไปส่งเราเลยนะ
เออ อ๋อเจ้าแล้วไปแอลไหนมาเนี่ยคริสต์มาสไปแอลไหนวะเจ้า
บ่ได้ไปฝนตกอยู่แต่บ้านพี่น้องเขา
เออเนาะแต่เจ้าก็ตื่นมาแต่ตีสามฝนตก
อืม เออ
ลุงทอมมาเดียวนี่เนี่ยเสียงจะแหบนะลุงทอม
มื้อมื้อเช้านี่ฝนแฮงอีหลีเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ญาติโทรถามว่ายังบ่ไปเอาบ่เออยังดอกมื้ออื่นก่อนมื้อนี้
เจ้า
family together ไปกินบ้านนั้นบ้านนี้อยู่
เออ แต่ว่านี่คริสต์มาสไง
แม่น
เจ้าอวยพรคริสต์มาสให้แดคือพี่น้อง
Merry Christmas everybody ให้พี่น้องมีชีวิตดีขึ้นแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่ามีเด้อ
เจ้า ขอบใจหลายๆ อยู่ดีมีแฮงนะเจ้า คราวนี้เบิ่ง Good Idea ได้เลยเด้อในใน phone นั่นน่ะ มีทั้ง Facebook
โดยเดี๋ยวเบิ่ง
อ่า Good Idea ที วี Fan Club แล้วก็เว็บไซต์นะเจ้า good idea tv dot net เนี่ยแล้วโทรเข้ามาเด้อ
จ้า
เจ้า ขอบใจหลายๆ เจ้า อยู่ดีมีแฮงเจ้า